ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิว หุ่นยนต์เฮอริเคนเจอร์
สิ่งที่ผมจะมารีวิวก็คือหุ่นยนต์จากเฮอริเคนเจอร์หรือว่าเซนปูจินหรือว่าเทมปูระนั่นเองนะครับตัวแรกก็ประมาณนี้นะครับมันก็สามารถพูดได้ด้วยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมสั่งให้มันพูดให้ดูนะ
ว่าไงคนดู
ชุบหนีประมาณนี้เราก็จะได้หุ่นเซนปูจินของแท้มาแล้วนะฮะทุกคน ก็ขอ กล่าวสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมรายการช่อง DX Limited Toy ทุกท่านด้วยนะครับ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 ผมจะทำแบบเออโรยเกลือทำไมวะเหมือนจะมารีวิวแบบเออกุ้งย่างเทมปุระใช่ไหมมันไม่ใช่นะทุกคนสิ่งที่ผมจะมารีวิวก็คือหุ่นยนต์จากเฮอริเคนเจอร์หรือว่าเซนปูจินหรือว่าเทมปุระนั่นเองนะครับทุกคนนี้หน้าตาก็จะมีประมาณนี้นะครับก่อนที่จะประกอบนะครับก็จะประกอบไปด้วยนี่ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเฮอริเคนเยี่ยวนะครับทุกคนไม่ใช่ <laughs> มันคือเฮอริเคนฮอกนะฮะโอเคไหมทุกคนเดี๋ยวผมให้คนตัดขึ้นแบบ insert ไว้ให้นะฮะ นี่หน้าตาก็เป็นประมาณนี้นะครับตัวนี้บอกเลยว่าสวยมากแต่เสียดายนะครับตรงนี้แบบมันมีชิ้นส่วนขาหายไปอ่ะเสียดายมากเลยนะครับนะหน้าตาสวยมากเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเฮอริเคนฮอกหรือว่าตัวเหยี่ยวนั่นเองนะครับก็จะเป็นนกตัวสีแดงแบบนี้นะครับภายใต้ตรงท้องนี้ก็จะมีหน้าของหุ่นยนต์แบบนี้นะครับโอเคมาตัวแรกก็ประมาณนี้นะครับมันก็สามารถพูดได้ด้วยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวผมสั่งให้มันพูดให้ดูนะ
ว่าไงคนดู
นี่มันพูดประมาณนี้นะ พอเถอะนะเริ่มเริ่มแบบเริ่มไร้สาระแล้วนะมาตัวต่อไปนะครับก็เป็นเซนปูจินเวลนะฮะไม่ใช่ <laughs> เซนปูจินกระดอฟินนะฮะหรือว่าดอลฟินปาวานนั่นเองนะฮะปาวานอะไรล่ะปลาโลมาใช่ไหมทุกคนนี้หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะฮะเดี๋ยวให้คนตัดขึ้น สีมันก็จะออกซีดๆหน่อยตามกาลเวลานะครับตัวนี้ก็ไม่แตกไม่หักไม่กาวนะครับโดยปกติแล้วตัวนี้นะครับมันจะมีฐานรองปลาโลมาแบบเอาไว้ให้เราแบบเอาไว้ตั้งย่างด้วยนะฮะทุกคน ตรงลำตัวปลาโลมานะครับสามารถขยับยืดได้แบบในคลิปนะครับทุกคนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็สามารถเก็บกลับคืนได้เหมือนเดิมนะครับส่วนตรงหัวปลาโลมาก็สามารถถอดออกมาทำเป็นปืนใหญ่ได้นะครับน่าจะเป็นเหมือนประมาณเกตลิงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับตรงนี้ก็สามารถหมุนได้นะครับวิธีการใส่กลับก็ ติดเข้าไปเหมือนเดิมเลยนะครับนี่อันนี้ผมลืมพูดเพิ่มเติมในคลิปนะครับก็เลยมาอัดคลิปแยกให้ทุกคนฟังนะฮะโอเคประมาณนี้นะฐานปลาโลมานะแต่ในที่นี้ผมซื้อมามันไม่มีไงของมันมาไม่ทันนะทุกคนนะผมก็เลยรีวิวให้ทุกคนดูแค่นี้ก่อนละกันนะเพราะว่ามันไม่มันก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่สำหรับการประกอบหุ่นนะหรือว่าไม่จำเป็นเลยด้วยซ้ำก็แค่เอามาลองปลาเฉยๆนะทุกคนมาตัวที่สามนะครับก็จะเป็นนี่เป็นตัวนี้เลยนะฮะเซนปูจินไทเกอร์หรือว่าเสือดาวนั่นเองนะฮะไม่ใช่นะฮะทุกคน <laughs> อันนี้เป็นเซนปูจิน lion นะฮะหรือว่าสิงโตนั่นเองนะฮะเดี๋ยวขอปรับกล้องก่อนกล้องห้วยไล่นี้ประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็จะสามารถหมุนได้นะครับทุกคนดูหมุนได้ก็ได้หมุนนี่ประมาณนี้เลยนะฮะถ้าใครไม่มีพัดลมก็สามารถซื้อตัวนี้ไปแทนพัดลมได้นะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นหางนะครับชิ้นนี้เป็นส่วนที่หายบ่อยแล้วก็แพงมากๆเลยนะครับใครซื้อไปก็เก็บให้ดีนะอย่าไปเล่นกับเบเบนะเข้าใจไหมทุกคน วิธีใช้งานหางก็มันไม่ได้ใช้อะไรกับหุ่นเลยนะใช้ไว้เล่นตัวด้านหน้านี้นะฮะวิธีการเล่นก็สอดเข้าไปแบบนี้นะฮะนี่แบบนี้เห็นไหมแล้วก็ดึงเหมือนเบเบดเลยฮะอู้เป็นดึงขาขาขาหมดเลยไม่นะขาวิธีการเล่นก็ดึงตรงนี้นะฮะเดี๋ยวมันก็จะหมุนเหมือนที่เราปัดเมื่อกี้นะฮะ นี่ประมาณนี้เลยนะฮะจริงๆมันก็ไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่นะเราใช้มือปัดเอาก็ได้นะเพราะว่าถ้าซื้อมาพร้อมเออตัวนี้ด้วยเนี่ยบอกเลยว่าแพงมากนะทุกคนมาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงละเราจะมากลายร่างให้หุ่นยนต์เรากันนะฮะวิธีการกลายร่างนะครับก็เรามาทำตามในซีรีส์เลยกว่าโอเคไหมทุกคนเรามาทำตามในซีรีส์เลยอันนี้ก็โยนทิ้งได้เลยนะมันไม่เกี่ยวกับการใช้งานแล้วนะฮะมาขั้นตอนแรกเลยนะครับเราต้องเอาหัวออกก่อนใช่ไหมน่าจะใช่นะทุกคนนี่หัวมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้เอาไว้ทำเป็นส่วนแขนนะครับทุกคนมาเดี๋ยวขอปรับกล้องก่อนทุกคนแป๊บนึง หลังจากถอดแขนออกแล้วนะครับก็ให้เราทำการนี่เห็นไหมฮะขาสิงโตนะฮะให้เราทำการเก็บขาสิงโตก่อนนะครับวิธีการเก็บก็นี่แบบนี้เลยนะฮะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็แบบนี้นะฮะแล้วก็พับลงแบบนี้ ชุบประมาณนี้ฮะอึ๊บชุบประมาณนี้ฮะทุกคนโอเคแล้วก็เราจะสามารถตั้งได้แบบนี้แล้วนะครับมาอันดับที่สองก็คือการยืดขาหรือว่าเก็บตรงนี้ก่อนจำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวขอเก็บตรงนี้ก่อนละกันนะครับทุกคนนี้วิธีการเก็บก็ดึงขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับขาหน้านะครับทุกคนดึงขาหน้าขึ้นมาแล้วก็กดให้ลงล็อกนะครับนี่มันก็จะดังเสียงก๊อบนะฮะไม่ใช่เสียงหักนะเสียงล็อกนะโอเคไหมอันดับที่สามนะครับก็จะเป็นการแหกวางขามันนะทุกคนนะวิธีการแหกก็ดันออกนิดนึงแบบนี้นะครับประมาณนี้ฮะแล้วเราก็ยืดขาขึ้นวิธีการยืดก็เราต้องกดปุ่มตรงนี้ก่อนเห็นไหมนี่ตรงนี้นะสองข้างเลยนะครับนะยืดทีละข้างก็ได้นะฮะกดแล้วก็ดึงขึ้น ประมาณนี้นะมันก็จะล็อกให้เราอัตโนมัติเลยนะฮะอัตโนมัติอัตโนมัตินะฮะ
จะออกรางวัลที่สามด้วยเครื่องออกรางวัลอัตโนมัติอัตโนมัติอัตโนมัติ
โอเคยืดแล้วล็อกแบบนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมขอตั้งไว้ไกลๆก่อนตั้งไว้ไกลๆก่อน <laughs> เริ่มไม่ค่อยเห็นแล้วนะตอนนี้เพราะว่าตัวมันใหญ่มากเลยทุกคนนะลำดับถัดไปก็จะเป็นการนี่เปิดแขนตรงนี้ออกมานะครับอึ๊บมาเราต้องเปิดก่อนประมาณนี้นะเปิดทั้งสองฝั่งเลยนะครับทุกคนฝั่งนี้ก็เปิดมันกันเลยอึ๊บโอ้ผมกลัวว่ะ <laughs> มันอยู่ไกลอะผมมองไม่เห็นนะนี่ประมาณนี้นะฮะหลังจากเปิดได้แล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับขั้นตอนถัดไปนะครับก็จะเป็นการประกอบแขนนะครับก็ให้เรานำสิงโตหัวสิงโตตอนแรกนะครับที่เราถอดออกมานะครับเปิดแขนตรงนี้ออกด้วยนะครับนี่ตรงนี้นะฮะ นี่เปิดออกมามันก็จะมีแขนเป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับแล้วเราก็นำตรงรูตรงนี้เห็นไหมนี่รูตรงนี้นะครับไปประกอบกับแขนข้างขวานะครับก็คือตรงนี้นั่นเองนะครับมาเดี๋ยวจะประกอบให้ดูง่ายๆนะฮะก็ดันเข้าไปเลยไม่มีอะไรยากนะฮะทุกคน ดันเข้าไปให้ล็อกอยู่นะครับ นี่ประมาณนี้มันก็จะก็จะมีเสียงก๊อกนะฮะที่เป็นเสียงติดเข้าไม่ใช่เสียงหักนะ โอ้กล้องผมมองไม่ค่อยเห็นแล้วอะตอนนี้นะเดี๋ยวผมจะพยายามต่อให้ทุกคนเห็นแล้วกันนะฮะมาขั้นตอนถัดไปก็คือการต่อแขนข้างซ้ายนะครับก็คือข้างนี้ข้างนี้เราจะใช้เป็นนี่เป็นตัวตัวเวลนะฮะหรือว่าปลาโลมานั่นเองนะ เวลอะไรล่ะต้องเรียกว่า dolphin นะฮะนี่ปลาโลมานี้ครับวิธีการทำเป็นแขนนะครับก็ให้เรานี่เห็นรูตรงนี้ไหมเราต้องเอารูข้างในนี้ออกมาก่อนนะครับวิธีการเอาออกนะครับก็ให้เราดันพลาสติกตรงสีขาวๆนี้นะอย่าไปดึงที่หางนะฮะเพราะว่าหางมันเปราะบางมากเลยนะครับนี่ดันแบบนี้นะเอานิ้วโป้งดันแล้วก็เอานิ้วชี้ดึงเข้ามาปุ๊บประมาณนี้นะอันนี้คือสูตรที่ผมใช้นะมันก็จะได้ประมาณนี้ครับแล้วเราก็นำรูตรงนี้ไปติดเหมือนของสิงโตเลยนะครับทุกคนวิธีการติดก็ง่ายๆนะฮะให้เราเอานิ้วดันไว้ตรงนี้ไว้ก่อนนะดินดันตรงนี้ไว้ก่อนแล้วเราก็ประกบเข้าไปเลยนะครับ ประมาณนี้ครับถ้าเราทำถูกมันก็จะล็อกอยู่แน่นเลยนะครับทุกคนนี่โอ้โหมันมองไม่เห็นนะทุกคนเพราะว่ามันสูงมากเลยเดี๋ยวผมขอปรับกล้องใหม่นะฮะ หลังจากที่เราประกอบแขนได้แล้วก็จะได้หน้าตามาแบบนี้นะครับทุกคนนี้เราเกือบจะประกอบครบเสร็จสมบูรณ์แล้วนะฮะขั้นตอนถัดไปก็คือการประกอบหัวนั่นเองนะครับหัวก็จะเป็นตัวนี่เป็นตัวนกเหยี่ยวพี่ฮอกของเราเลยนะครับวิธีการเปลี่ยนเป็นหุ่นนะครับก็ให้เรานะครับดัดหางก่อนแบบนี้นะให้มันชี้ฟ้าอย่างนี้นะแล้วก็ประกบลงไปแบบนี้ประมาณนี้นี่ให้ดังเสียงกึบนะฮะแล้วก็นำหัวลงมาแบบนี้นะครับแล้วก็ให้เราปิดหน้าตรงปีกในก่อนนะครับนี้แล้วก็ค่อยปิดปีกนอกออกแบบนี้นะครับนี่ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับหรือว่าจะทำปีกนอกก่อนแล้วค่อยดันมาข้างในก็ได้นะฮะอันนี้แล้วแต่เออจะสะดวกเลยนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเราไม่ทำขั้นตอนนี้คือมันจะไม่สามารถเป็นหุ่นได้เลยนะครับก็คือการเปิดหัวมันออกมาแบบนี้ทุกคนเป็นไงที่ไหมแต่ว่าตัวนี้เสียดายมากเลยที่เนี่ยตรงตัวล็อกนี้มันหายไป <laughs> ปกติมันจะเป็นสีเหลืองแบบนี้นะสองข้างนะเดี๋ยวผมให้คนตัดขึ้นรูปไว้ให้นะครับโอเคขั้นตอนนี้ก็ง่ายๆมากเลยนะฮะวิธีการถัดไปก็คือการนำหัวไปประกอบกับหุ่นนะครับวิธีการประกอบเลยก็นี่เห็นไหมทุกคนตรงนี้มันจะมีรูอยู่นะครับให้เรานำนี่ตรงเดือยนี้นะครับเห็นไหมตรงเหลืองๆเนี่ยไปใส่ตรงนี้หรือว่าตรงนี้วะจำไม่ได้แล้วทุกคนตรงนี้ใช่ไหมน่าจะข้างหลังนะแถวหลังๆนะประมาณนี้ครับนี้แค่นี้เราก็จะได้หุ่นเซมปูจินเทมปุระมาแล้วนะครับทุกคนดูโอ้โหเป็นหุ่นที่อลังการงานสร้างมากน้ำหนักนี่เยอะเหลือเกินนะฮะ มาลูกเล่นมันยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะฮะทุกคนมันยังสามารถเล่นบอลอาวุธได้อยู่นะครับเอออะไรคือได้อยู่นั่นแหละมันเล่นได้นะ <laughs> วิธีการเล่นก็เปิดตรงนี้ออกมาสองข้างนะครับนี่เปิดออกมาเลยนี่ฝามันก็จะร่วงมาแบบนี้นะครับมาวิธีการเอาบอลออกมาก็ข้างหลังมันจะมีปุ่มกดให้เราอยู่นะครับเราก็กดได้เลยนะครับทุกคนหรือว่าจะทำตามผมก็ได้ก็คือปัดแบบนี้นะฮะนี่อันนี้ผมก็ไปก๊อปอีกช่องนึงมาเหมือนกันนะฮะ <laughs> นะหลังจากเราได้บอลจำชื่อไม่ได้แล้วนะฮะหลังจากได้บอลออกมาแล้วก็จะสามารถเปิดออกมาได้นะครับข้างในมันก็จะมีอาวุธให้เรานะครับเป็นเป็นดาบก้างปลาใช่ไหม <laughs> ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะฮะทุกคนวิธีการเอ่อดัดเป็นดาบก็ดึงนี่ตรงนี้ออกมาครับแบบนี้แบบนี้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนหัวก้างปลานะฮะทุกคนแล้วก็ดึงปีกออกแบบนี้นะครับ สองข้างเลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นด้ามจับนะครับให้เรากางออกมาได้แบบนี้เลยนะครับนี่มันก็จะเป็นดาบก้างปลาแบบนี้เลยนะครับเราก็นำไปใส่กับแขนของเฮอริเคนบูหรือว่าดอลฟินปลาวาฬเราได้เลยนะครับทุกคนนี่ตรงนี้นะฮะเห็นไหมนี่ใส่แบบนี้เลยชุบนี้ไม่รู้ว่ามันใส่ข้างไหนมันต้องใส่ข้างไหนวะทุกคนจำไม่ได้ข้างนี้เหรอน่าจะข้างนี้นะประมาณนี้นี่อย่าลืมปิดตรงนี้ด้วยนะเดี๋ยวไม่เท่ ลองดูปิดตรงนี้ด้วยนะเอ้ยนี่ประมาณนี้ปิดจุ๊บหนีประมาณนี้เราก็จะได้หุ่นเซนปูจินของแท้มาแล้วนะฮะทุกคนเดี๋ยวผมให้คนตัดขึ้น insert แบบหุ่นรอบๆตัวให้ดูแล้วกันนะฮะว่าหน้าตามันเป็นยังไงนะฮะหุ่นก็บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับถึงแม้สีมันจะซีดไปก็ตามนะฮะเพราะว่างานตัวนี้น่าจะยี่สิบปีแล้วนะครับปีนี้ฮะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผลิตออกมาตอนช่วงไหนนะแต่ผมว่าน่าจะประมาณยี่สิบปีแล้วเลยนะก็อาจจะมีตำหนิบ้างตามกาลเวลานะฮะแล้วก็ส่วนหางนี้ก็ <laughs> มันไม่มีประโยชน์อะไรแล้วนะทุกคนมันก็แค่เอาไว้แบบเออดึงตรงนี้ให้หมุนนะแค่นั้นแหละมันไม่มีอะไรแล้วนะเดี๋ยวผมจะดึงให้ดูอีกรอบแล้วกันนะฮะนี่นะเดี๋ยวดึงให้ดูนะทุกคนดึงแบบนี้เลยเอ๊บ เอ้ยต้องต้องจับลำตัวเดี๋ยวมันจะร่วง แรงดึงไม่มีละนะผมใส่ไม่สุดนะทุกคนเราปัดกับมือเอาก็ได้นะนี่แบบนี้มันก็เล่นได้เหมือนกันนะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะเพราะว่าหุ่นเซนบูจินมันก็ไม่ค่อยมีอะไรให้รีวิวมากนะทุกคนมันก็มีแค่นี้แหละนะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถทักมาสอบถามหรือว่าสั่งซื้อได้ที่ทางร้าน DX Limited Toy ได้เลยนะครับหรือว่าใครสนใจหุ่นยนต์ซีรีส์อื่นก็สามารถทักมาสอบถามพูดคุยกันได้นะครับโอเคคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับคลิปวิดีโอหน้าอยากเห็นผมมารีวิวอะไรต่อก็ฝากคอมเมนต์บอกไว้ได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอ